ณปัจจุบันแล้วก็ได้เจอลูกบุญธรรม
ครับ ใช่
ทำไมถึงว่ารับลูกบุญธรรมคนนี้เข้ามาแล้วทุกอย่างมันถึงเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีหมดเกิดอะไรขึ้น
นกมองว่า คนดูเขาได้เห็นตั้งแต่แรกตอนก่อนนกไปรับลูกครับ
ค่ะ
คือลูกเนี่ยอาศัยอยู่กับย่า
ค่ะ
ครับ อยู่ป่ามัน ใช่ครับ เป็นบ้านหลังเล็ก ๆ ที่เขาให้อาศัยอยู่ไงครับ
ค่ะ
คือนกไปเจอคลิปที่เขาส่งมา นกทักไปหาพี่ชายว่าเออพี่หานางเอกให้สักคนหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็แบบส่งมาเล่นๆเนี่ยน้องคนนี้นะร้องเพลงดีนะอะไรเงี้ยอุ้ย
ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
เด็กน้อยนะเนี่ยสิบเอ็ดปีเองอะไรเงี้ยครับแต่พอดูไปดูมาคือเราเอ็นดูอะเราเห็นแววตาเขาเราเอ็นดู
ค่ะ
แล้วก็ยิ่งเราไปเห็นชีวิตไปเห็นครอบครัว
อืม
ไปเห็นการเป็นอยู่ของเขา
ค่ะ
นกก็เลยแบบอดไม่ได้ครับ ก็เลยแบบเออไปอยู่กับพ่อมาย้ายโรงเรียนไปเรียนที่บ้าน
อืม
แล้วก็เอามาดูแลเลี้ยงเหมือนลูกตัวเองเลย
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับ แล้วทีนี้ก็เกิดกระแสเกิดกระแสแบบกระแสตอบรับที่ดีครับจากแฟนๆจากพี่ๆแม่ๆที่เมตตาพ่อจ๋ากับลูกจ๋าอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
มีคนชมมากขึ้นไปปิดวิกอย่างเงี้ยครับ ก็ได้คนดูมากขึ้นครับจาก
ค่ะ
นี่
กระแสตรงนี้
แต่คนก็เข้าใจว่าน้องอาอาย
น้องอ๊ะอาย อ๊ะ
น้องอา
และอา
อาย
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 อ๊ะอาย
ใช่ครับ
เป็นลูกของคุณนก
ครับ
มันมีกระแสข่าวนี้ออกมาแล้วเราอธิบายยังไงบ้างอะ
ก็ก็มีบางคนแบบเขาแบบว่า หาว่าเราแบบไปแอบมีเมีย
ค่ะ
แล้วแบบมาทำเป็นคอนเทนต์หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพื่อจะเอาลูกเข้ามาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่จริงแล้วไม่ใช่ครับผม
ค่ะ
เมียก็ยังไม่มี <laughs> คือตอนนี้ก็คืออ่าไปรับลูกมาคือเป็นลูก
<laughs>
ค่ะ
บุญธรรมใช่ครับ
ค่ะ
เป็นลูกเอามาดูแล
น้องอาอายเป็นลูกบุญธรรมนะคะแล้วทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
ครับผม ก็ทำให้นกแบบมีความสุขขึ้นมากเลยนะครับ คือเรารู้สึกว่าเรามีเรามีเรามีคนข้างๆดิคนหนึ่งที่นั่งอยู่ที่แบบว่า
ค่ะ
ค่ะ
คอยให้กำลังใจอยู่ตลอด ก็ทำให้พ่อแบบมีรอยยิ้มมากขึ้นกว่าแต่ก่อน
ค่ะ
ใช่ครับ มีความสุขนึกถึงเขาอยู่ตลอด
อืม
ครับ